ตลอดการเดินทางในรัสเซียทีมข่าว Voice TV แทบไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร เนื่องจากชาวรัสเซียไม่นิยมใช้ภาษาอังกฤษ แต่เมื่อเราเดินทางมาถึงที่สาธารณรัฐคาลมิเกีย คนที่นี่จำนวนมาก โดยเฉพาะเพื่อนผู้นำทางของเราสามารถสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษได้ การใช้ชีวิตในคาลมิเกียจึงง่ายขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมาก ดังนั้นเราจึงตามหาคำตอบว่าทำไมชาวคาลมิเกียถึงมีทักษะในการพูดภาษาอังกฤษได้ดี เราเดินทางไปที่ Kalmyk State University มหาวิทยาลัยขนาดใหญ่ของรัฐ ซึ่งตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 1970 ที่นี่เปิดสอนหลายคณะ ซึ่งคณะหนึ่งที่ได้รับความนิยมก็คือคณะมนุษยศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษและภาษาเยอรมัน โดยมีนักศึกษาเอกภาษาอังกฤษ 252 คน มีครูสอน 30 คน ที่เป็นเช่นนั้น ก็เพราะพ่อแม่ในคาลมิเกียมีค่านิยม สนับสนุนให้ลูกเรียนภาษาต่างชาติ โดยหวังว่าลูกจะได้รับโอกาสที่ดีกว่าในอนาคต และอายาชังกดริยูวาวัย 21 ปี นักศึกษาชั้นปีสุดท้ายของคณะก็เลือกเรียนคณะนี้ด้วยเหตุผลนี้เช่นเดียวกัน
Teacher at school, just practice my master my English, master my English, master my career works, but then I can work in any company like interpreter, because every year you'll have more practice and go and go, <laughs> more experience.
วันนี้เป็นวันสำคัญอย่างยิ่งสำหรับเธอ เพราะว่าเป็นวันนำเสนอ Final Project เป็นภาษาอังกฤษต่อหน้าครูนับ10คนที่คอยให้คะแนน
Practical value of work lies in the fact that the results of the investigation can be used in the courses of lectures in linguistics.
คราวนี้ก็ถึงช่วงของการตอบคำถามของครูนับ10คน ซึ่งถือว่าเป็นการสอบปากเปล่าที่ยากที่สุด แต่เธอก็ทำได้ดีมากทีเดียว อาจเป็นเพราะเธอเคยเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศสหรัฐมาก่อน
Occasional connotations have you observed?
It's contextual, occasional majesty, something, I don't know, something goodness, and it's really good color, and <laughs> it's fitted for all.
ในฐานะผู้สอน อาจารย์นาตาลียา บอชเอวา หัวหน้าภาควิชาของ Kalmyk State University มองว่า นักศึกษาควรมีโอกาสไปฝึกภาษาที่ต่างประเทศ เพราะจะทำให้การเรียนในมหาวิทยาลัยง่ายขึ้น ซึ่งเท่าที่ผ่านมาก็มีเด็กเข้าร่วมโครงการ Work and Travel ที่สหรัฐจำนวนมาก โดยเข้าทำงานในร้านอาหาร บางคนถึงกับได้ทำงานในสำนักงานขององค์การสหประชาชาติ ในขณะที่บางคนเลือกไปเรียนเยอรมัน ฝรั่งเศส หรือไอร์แลนด์ แต่ที่น่าสนใจมีเด็กหลายคนเลือกไปอินเดีย เพราะนอกจากจะได้ภาษาอังกฤษแล้ว ก็ยังได้เรียนรู้พุทธศาสนาด้วย สำหรับชาวคามิเกีย นอกจากต้องพูดภาษารัสเซียซึ่งเป็นภาษาทางการได้แล้ว พวกเขาต้องรู้ภาษาคาวมิก ซึ่งเป็นภาษาประจำชาติด้วย ภาษาคาวมิกนี่เองคือข้อได้เปรียบ เพราะเป็นภาษาที่พูดยาก และมีลักษณะการออกเสียงคล้ายคลึงกับภาษาอังกฤษ ทำให้พวกเขาเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้เร็วขึ้น
The Kalmyk language is very difficult to learn, and you must have, special, inner abilities to speak it well, because it is difficult language in the phonetic aspect. But actually, it helps kids, children, when they start learning the language, because the phonetic base, the articulation base, makes them more liable to the English language. Because it is strange that, curious that there are special, certain phonemes, vowels, or consonants in the Kalmyk language that are very similar to the English ones, like a or j. They don't have such sounds in the Russian language, but in the Kalmyk language we have them. And so probably it makes English easier for the Kalmyks to learn than for the Russians, see.
อย่างไรก็ตามการไปเรียนต่างประเทศไม่ใช่ตัวช่วยที่ดีที่สุด เพราะกุญแจสำคัญคือการฝึกฝนให้เชี่ยวชาญ ชมรมภาษาอังกฤษของมหาวิทยาลัยส่งเสริมให้นักศึกษาดูหนังฟังเพลงภาษาอังกฤษ พร้อมๆกับการเข้าร่วมกิจกรรมในเทศกาลพิเศษ อย่างเช่นคริสต์มาส ฮาโลวีน และ April Fool Day นอกจากนี้ยังมี Hollywood Project ซึ่งให้นักศึกษาแสดงภาพยนตร์เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งแน่นอนทุกคนต้องสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษเท่านั้นวิธีการแบบนี้อาจไม่ได้ทำให้ทุกคนพูดภาษาอังกฤษเก่ง แต่อย่างน้อยที่สุด พวกเขาก็สามารถสื่อสารกับชาวต่างชาติได้ ภักวิภาพรหมเลิศ Voice TV รายงาน